สวัสดีค่ะ มาพบกับแจนอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ แจนพระนครฟอร์ดเกษตรนวมินทร์นะคะ จะมารีวิวรถ XLT สีน้ำเงินค่ะ เป็นสี limited ในรุ่น XLT ที่ไม่ต้องเพิ่มเงินนั่นเองค่ะ 934 นะคะ 4 ประตูเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะ แต่งอะไรบ้างหล่อๆ ไปชมกันเลยค่ะ เริ่มจากนะคะสกู๊ปค่ะ ตัวนี้ โอ้โห ดูตัวนี้ค่ะ สกู๊ปนะคะ ลายกระทิงนั่นเองค่ะ ไม่ค่อยเห็นเลยนะคะ ในรถคันไหนนะคะ ตัวนี้แบบโดดเด่นมากๆ แล้วก็แตกต่างด้วย เป็นลายกระทิงนะคะ สีน้ำเงินนั่นเอง และพื้นล่างเขาอะค่ะ ก็คือจะเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกับตัวกระทิงที่เป็นสีน้ำเงินนะคะ ตัวแบบมันวาวไปเลยค่ะ โอ้โห เท่มากๆเลยค่ะ และพื้นนะคะก็จะเป็นรถนะคะ ใส่สกรูปนะคะ ให้เข้ากับตัวรถก็คือสีดำด้านนะคะ ตัดสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ สีนะคะ สีเดียวกันเลยทำให้ตัวรถนะคะ ดูใหญ่บึกบึนขึ้นค่ะ พร้อมนะคะ ใส่ไฟสิวค่ะ 3 จุด LED สีส้ม ล้อมากับตัวนี้เลยค่ะ ไฟ Daytime Running Light ของเรานะคะ เปิดตอนคืนนี้เด่นจำว้าวมาก และตัวนี้นะคะไม่พลาดนะคะ ติดเป็นในส่วนของกระจังหน้า Raptor เลยค่ะ รุ่น V6 นะคะ FORD นะคะ ตัวนี้ติดเป็นตัวหนังสือสีดำตัดกับสีแดงนั่นเองค่ะ แบบ two tone ดำแดง แล้วก็ตัดไปเลยค่ะรถสีน้ำเงินเป็นไงคะ เท่ๆค่ะ และตัวนี้ค่ะ Y เป็นแคลงนะคะ ตัว Y สีมาตรฐานเลย สีเงินเมทัลลิกแบบนี้เลย มีตัวอักษรนะคะ WILD นะคะ เป็นตัวกันกระแทกด้านหน้าค่ะ และตัวนี้ค่ะ ไฟตัดหมอกซึ่งมีคลิปสีเงินแบบนี้นะคะ ก็คือรุ่น XLT นั่นเอง มาในส่วนของด้านข้างค่ะ ติดในส่วนของซุ้มล้อทักขนาดใหญ่เลยแบบ 7 นิ้วนะคะ เป็นของ Y นั่นเองค่ะ ชุดเดียวกับตัวแคลงด้านหน้าเลยค่ะ WILD นั่นเองค่ะ ตัวนี้ยก 2 นะคะ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของแม็กยางนะคะ เป็นโอตานินั่นเองค่ะ เป็นยาง all terrain นะคะ โอตานิและออฟเซ็ตนะคะ ลบเยอะๆไปเลย 44 ไปเลยค่ะ และแม็กนะคะก็จะเป็นมีหมุดสีเงินนะคะ พร้อมกับเป็นลายเหมือนคล้ายๆกงจักรนะคะ สีเงินตัดสีดำนั่นเองค่ะ เป็น B Protect นั่นเองค่ะ เป็นไงคะ มาในส่วนของสเปคของยางนะคะ เป็น oversize นะคะ 33 x 12.5 นะคะ R20 ไปเลยค่ะ แบบนี้เลยชอบแบบนี้แคปไว้นะ โอเค มาด้านข้างค่ะสัญลักษณ์นะคะ ตัว XLT จะมีตัวโครเมียมแบบนี้เลย ไฟนะคะ กระจกไฟเลี้ยวนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวนี้เลยค่ะ ใส่สติกเกอร์นะคะ แล้วแต่จะคิดเลยค่ะคุณพี่ขา Big Born Big Boom อินเตอร์กรุ๊ป เป็นชื่อบริษัทของลูกค้านั่นเองค่ะ ใครนะคะจะดีไซน์แบบไหนนะคะ ติดแบบไหนนะคะ ให้ graphic design ของเรานะคะ ออกแบบให้ได้เลยค่ะ เจ๋งแจ่มว้าวมาก ในส่วนนี้นะคะ ติดนะคะ ให้ดูเท่ๆค่ะ ไม่ได้ใช้งานจริงนะคะ ตัวนี้นะคะ XLT นะคะ ติดเท่ๆนะคะ นี่ rack หลังคาคิ้วกันสาดนะคะ ติดฟิล์มให้เรียบร้อย คิ้วมือจับนะคะไม่ใช่ค่ะ กันเล็บกันรอยนะคะ กันมือเล็บข่วนแบบนี้นะคะ กึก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 เนี่ยค่ะ ติดดีมากเลยค่ะ โอเค มาในส่วนของด้านท้ายนั่นเองค่ะ ล้อมาเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ สัตว์โคลนนะคะ แล้วก็ติดสัญลักษณ์นะคะ เว้านะคะ เป็นตัวหนังสือนะคะว่า Wildtrak นั่นเอง Off Road ค่ะ แล้วแต่จะดีไซน์เลยนะคะ ตัวนี้เป็นสีเทาแบบอ่อนนั่นเองนะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะ ตัวนี้นะคะก็เปลี่ยนไฟให้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกาบท้ายนะคะ เป็น FORD แบบเว้าโลโก้นะคะ FORD สีดำตัดสี แดงนั่นเองค่ะ และตัวนี้ค่ะ ไม่พลาดนะคะ ตัวนี้ค่ะ จะเป็น Delta นะคะ 4x4 รุ่นของเขานะคะ จะเป็นกันชนท้ายเหล็กนะคะ มีห่วงโอเมก้านะคะ เนี่ยทั้งสองข้างนะคะ ก็ใช้งานได้อยู่ค่ะ นี่นะคะ มีไฟส่องสว่างนะคะ ทั้งสองข้างเลย โอเค ชอบแบบนี้ก็ทักมา ชอบแบบไหนก็บอกนะคะ เป็นไงคะ สีน้ำเงินนะคะ โดดเด่นมากๆเลยนะคะ พร้อมกับตัวหน้าเลยนะคะ สกู๊ปใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าชอบแบบนี้แคปมาได้เลยนะคะ คุยกับแจนง่ายๆค่ะ แล้วก็จัดไฟแนนซ์ให้ฟรีนะคะ ทั่วประเทศไทยค่ะ อยากได้แบบไหนนะคะ แคปรูปมาค่ะ แล้วก็โทรมาหาที่แจนนะคะ 0818262623 นะคะ ทักไลน์นะคะ ก็ขึ้นมาเหมือนกันเลยค่ะ เบอร์เดียวกันเลยนะคะ ยังไงนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้แจนด้วยนะคะ รถแต่งเท่ๆนะคะ มีรอคุณอยู่นะคะ เดี๋ยวแจนพร้อมรีวิวให้คุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนเลยค่ะ วันนี้ต้องไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ